ทุกคนคะตอนนี้คือมีปัญหาแล้วพี่น้องคะตอนนี้ โอ้ย
Yeah, looks like we have some problem now, car.
สักแต่ว่าขับจริง ๆ ค่ะทุกคน <laughs> จะเก็บอีหยังดอกพี่น้องค่ะ หาหมองจอดรถบ่ได้ขับเตลิดตะเลย เข้าป่าเข้าดง โอ้ย มีแต่แนวให้เสียเงิน เท่า how how much you pay ไอที่ว่าแบตเตอรี่อะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าทุกคนครับ
<laughs> จะเก็บอีหยังดอกพี่น้องค่ะ
ปะ
อ่ะ
ไปเลย
Today where we go today อ่ะ English me ก็อ่า not perfect นะคะทุกคนภาษาอังกฤษพ่อยบอน perfect เด้อพี่น้องก็อภัยหลาย ๆ แต่ก็ we learn also learn English นะคะก็
ภาษาอังกฤษ
ใช่
นิดหน่อย
<laughs> แต่ก็ learn try to learn ค่ะ
ก็ใช่ครับ <laughs>
Where we go today นะคะ today
First, we don't know yet the weather looks like a little bit, uh, maybe the rain, rain coming, but uh, we still want to go now a little bit exercise, walking uh, to the beach.
อืม
But before that, we go this uh, very good uh, Farang food shop. Was it Food Mart?
Food Mart ค่ะ
Yeah, it's uh, only I think uh, seven hundred, eight hundred meters from our condo.
Not
It's very near. Yes.
ตอนนี้นะคะ ฝนจะตกแล้วนะคะ ทุกคนพอเห็นลมปากันเลยพี่น้องคะเดี๋ยวสิบ่ทันก่อนเนาะเดี๋ยวฝนมันสิไล่ก่อนค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็สิว่าอันครัวตามมีตามเกิดก็สิบ่ได้เปิดอะพี่น้องคะเพราะว่าอันพ่อกับคุณเจสิไปอันหาเลาะๆแถวอันชายหาดน่ะพี่น้อง <laughs> หาอยู่หากินแถวนั้นนะคะโอเคนะคะพี่น้อง เดี๋ยวพ่อสิพาทุกคนมาเมืองอันบรรยากาศข้างนอกเด้อพี่น้องคะไปทุกคนได้เวลาละอ่านี่เด้อพี่น้องคะบรรยากาศเนาะค่ะเนาะก็สิเป็นประมาณนี้พี่น้องเดี๋ยวสิพาออกไปเบิ่งข้างนอกเด้อค่ะ
Pa.
วังหันนี่พ่อเห็นอันต้นมะยมนี่ลมมันแรงมากเลยนะคะ ทุกคน ไปทุกคน ไปกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ชั้นชั้นสามที่พ่ออยู่พี่น้องคะชั้นสามโอเคพี่น้องบรรยากาศนะคะ มาพี่น้องค่ะอ่า ลงมาทางล่างอากาศมันก็สิแบบว่าอั่นเป็นลมเป็นฝนในจักหน่อยเด้อพี่น้องไปเดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าฝนมันสิตกบ่เนาะค่ะเนาะ มาแม่มามื้อนี้พลอยเก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งนะคะ สภาพก็สิเป็นประมาณนี้เลยค่ะพลอยสังเกตไปนะคะรถบ่ได้อันขับซักแต่ว่าขับบ่ได้รู้เรื่องอีหยังเลย อันนี้คือแบบอยากหยิกตัวเองมากนะคะ <laughs> สามีก็บ่ได้ว่านะคะ เพราะว่าสามีก็บ่ได้สังเกตคือกัน ต่อไปนี้ต้องใส่ใจมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ พี่น้องอ่ะสรุปก็คือว่าแบตรถเบิดพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะคะอุตส่าห์มานั่งรถอย่างดี <laughs> ทุกคนคะตอนนี้คือมีปัญหาแล้วพี่น้องคะ ตอนนี้รถมีปัญหา โอ้ย
Yeah, looks like we have some problem now, car battery or something. Uh, we cannot start start the car at all. Uh,
มันเป็นวันอะไร เนาะ
we don't have drive now two days, I think.
Right?
อืมอืม
So it has uh,
เพราะบ่แน่ใจว่ามันเป็นกับอัน ไม่แน่ใจว่ามันเป็นกับแบต
almost now.
มันต้องเรียกศูนย์อะอันนี้
Huh?
some company อะ
ก็ดีแน่พี่น้องคะได้การ์ดนะคะ พี่เพิ่นนี่เพิ่นดีดีพี่น้องเพิ่นก็ซอยเหลือทุกอย่างนะคะ ในเรื่องของแบตเตอรี่อีหยังแบบนั้นไปเนาะค่ะเนาะ
พี่น้องคะตอนนี้ก็คืออันการ์ดที่อยู่อันคอนโดที่ว่าเพิ่นเพิ่นดูแลคอนโดอะค่ะทุกคนตอนนี้เพิ่นกำลังอันไปอันหาเช่าที่เหมือนแบตเตอรี่อย่างเงี้ยค่ะทุกคนพลอยไม่แน่ใจว่ารถพลอยมันเกี่ยวกับแบตเตอรี่ไหมคืออันสักแต่ว่าขับเฉยๆแต่ว่าบ่ได้มึงอิหยังเลยพี่น้องคะพลอยก็คือกันอืมตอนนี้ก็กำลังอันดูอยู่ว่าอั่นรถมันมีปัญหาหม้องใดเนาะค่ะเนาะ
It can be normal because it's coming it's coming soon two years we bought this car.
อืม
And battery can last two year or I don't know, one thousand two, it can be even three or five thousand. It depends the it depends the car model and yeah.
อืม พี่น้องเอ้ย เตรียมตัวอย่างดีพี่น้อง รถแบตเตอรี่บ่มี <laughs> ตายแล้วขับรถจั่งใดเนาะพี่น้องค่ะ อืม นี่ ขับรถ สักแต่ว่าขับจริงๆค่ะทุกคน พี่น้องคะ ต้องขอบคุณคอนโดที่พลอยอยู่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่กาดน่ารักมากๆพี่กาดที่ว่าดูแลคอนโดที่พลอยอยู่ เพิ่นคือแบบว่าแกทำหน้าที่แกดีมากอะทุกคนแล้วก็เพิ่นมีน้ำใจแหมทุกคนขาก็คือว่าพลอยบอกว่ารถพลอยน่ะแบตมันเบิดบัดนี้เพิ่นก็แล่นหาอันที่พ่วงให้เนาะค่ะเนาะบัดนี้เพิ่นก็เลยโทรโทรหาอันช่างที่ว่าอันเอารถเอารถที่จะมาจ้ำจ้ำแบตเตอรี่ให้มันติดอ่าบัดนี้เพิ่นก็เอิ้นทั้งอันคนดูแลเพิ่นมาแล้วก็เรียกอ่าผู้จัดการให้มาอันอ่าจ้ำรถให้บัดนี้จ้ำรถให้รถติดบัดนี้น้องคะตอนนี้เออตอนนี้รถก็ติดแล้วบัดนี้อันทางศูนย์ Honda น่ะทุกคนพลอยก็โทรไปเนาะเพราะว่ารถมันยังอยู่ในประกันใช่ไหมคะโทรไปบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าอันให้สตาร์ทรถไว้ก่อนสตาร์ทรถไว้ประมาณอันสามสิบนาทีอ่า
มาพี่น้องคะมาหมองเสียเงิน เออ <laughs> มาได้เสียเงินจนได้นะคะ ตอนนี้พลอยมาที่ E-Quick นะคะ อยู่ใน Big C พัทยานะคะ ทุกคนคะบัดนี้พลอยก็มาให้เขานี่เช็คแบตเตอรี่ให้ หลังจากที่พลอยไปจ้ำกับรถทางที่คอนโดแม่นบ่ค่ะจ้ำเสร็จแล้วสตาร์ทไว้ประมาณ สามสิบ นาทีพลอยก็เลยมาที่ Big C ค่ะ แล้วก็มาให้ช่างนะคะเขาเช็คแบตให้ว่า แบตเนี่ยมันเหลือเท่าไหร่แบตมันเหลือแค่สิบเองค่ะทุกคนโอ้ยดีแล้วเนาะค่ะเนาะบ่ดับอันแถวอยู่มอเตอร์เวย์แม้ที่พลอยขับมาพัทยาแม่พี่น้องคะโชคดีไปเนาะค่ะเนาะอืมนี่แหละเขาเรียกว่าสักแต่ว่าขับจริงๆ <laughs> พลอยก็เลยได้เปลี่ยนพี่น้องก็เลยได้เสียเงินจ่อย สามพัน กว่าบาทพี่น้องเอ้ยเนาะค่ะเนาะมีแต่ค่าใช้จ่ายทุกมื้อนี้เป็นเงินเป็นทองเบิดบ่ว่าแต่สิ่งใดนะคะเนาะก็ทีนี้ก็เลยมารอรถค่ะทุกคนมารอรถอยู่ในบิ๊กซีก็เลยได้มาอันซานตาเฟ่ค่ะทุกคนซานตาเฟ่อันร้านสเต็กเขาเนาะพี่น้องเออก็เลยได้มานั่งตอนแรกนี่ก็อุตส่าห์ดีใจพี่น้องเออหัวเติงหัวเตินกันนะคะสรุปก็คือว่ามานั่งรถปุ๊บนั่งบักยังโกพี่น้องเออรถสตาร์ทบ่ติด <laughs> สภาพนะคะโอ้ยทุกคนค่ะวันนี้มันเป็นวันอะไรเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนอันตอนแรกว่าสิคิดไว้ถ้าเฮาไปแถวชายหาดนี่สิเป็นแวะร้านส้มตำเอออยากกินตำซั่วนะคะบัดนี้ก็เลยบ่ได้กินนะพี่น้องมากินอีหยังนี่มากินสเต็กเออมันบ่แม่นแนวข่อย <laughs> มันบ่แม่นมันไม่ใช่อ่ะทุกคนมันบ่ใช่อ่ะ <laughs> พี่น้องคะโอเคบ่เป็นหยังนะคะแต่ก็กินไปนะคะมื้อนี้พ่อสั่งมาเป็นข้าวไก่ย่างนะคะทุกคนคือเอ่อสำหรับตัวพ่อแล้วพ่อก็บ่ค่อยหิวปานใดนะก็เลยสั่งมากินเป็นหมู่เล่าเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็บ่ได้คือสิบ่ได้แวะอันชายหาดดอกว่าพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ก็เมื่อยแล้วอันใดแต่ว่าจะเปลี่ยนรถเปลี่ยนแบตนั่นนู่นนี่โอ้ยวุ่นวายภายกระเป๋านะคะอ่ะมาพี่น้องเสร็จแล้วก็มาจ่ายเงินนะคะแล้วก็สิได้กลับบัดนี้มีแผนพี่น้องค่ะอยากกินอีหยังเกาะอยากกินของหวานๆบัดนี้ก็เลยสิไปไนท์มาร์เก็ตหาดจอมเทียนนั่นพี่น้องที่พ่อยมักไปนั่นแหละค่ะเออก็เลยขับรถไปขับรถมาพี่น้องเอออยากสิเว้าให้ฟังขับรถมาถึงหม่องแท้ๆหาหม่องจอดรถบ่ได้มันโพดโพบ่พี่น้องค่ะ <laughs> และอีกอย่างเขาเฮ็ดถนนนะมันก็วุ่นวายภายกระเป๋ามันก็เลยเออก็บ่เป็นหยังอ่ะขับรถไปเตลิดตะเลยพี่น้องแล้วมาจบหม่องใดฮู้บ่พี่น้องค่ะอุตส่าห์ดีใจข่อยสิได้เออบ่บัดหาได้ซื้อตำส้มไปกินเนาะค่ะเนาะบ่ได้ซื้อพี่น้องขับรถเข้าป่าเข้าดงสรุปมาจบที่ไนท์มาร์เก็ตพาร์คแถวซอยพระตำหนักซอยหกอ่ะนี่ขนมพี่น้องโอ้ยตายแล้วพี่น้องชีวิตพลอย
มาพี่น้องจ๋าถึงห้องแล้ว วันนี้แบบโอ้โหทุกคนเอ้ยอุบิเหตุเนาะค่ะเนาะ อุบิเหตุเยอะโพด ชีวิตก็ได้ อ่า เชื่อบ่พี่น้องค่ะความแบบว่าขับรถไม่ยัง เอาตรงๆนะพลอยกับคุณเจยังปรับตัวในการขับรถในเมืองแบบใหญ่ๆแบบนี้บ่ได้เนาะ อันว่าสิไปไนท์มาร์เก็ตจอมเทียนเออว่าจะไปไนท์ว่าจะไปไนท์มาร์เก็ตจอมเทียน หาหม่องจอดรถบ่ได้ ขับเตลิดเตเลยเข้าป่าเข้าดงโอ้ย พี่น้องก็เลยบ่บ่ต้องจอด วนรถกลับมาคืนตรงที่เราอยู่ ใน มาร์เก็ตพาร์ค อยู่ตรงพระตำหนักซอยหก บ่ตายน้ำเซเว่นพี่น้องเอ้ยนี่ ได้บักม่วงดิบมาค่ะเอาไว้มาอัน แบบกินมะม่วงจิ้มกับน้ำพริกนะคะซื้ออันนี้มา อันอ่ากะทิค่ะทุกคน
กะทิแกงกะทิน่ะทุกคนเชื่อบ่พี่น้องบ่แซ่บคือยายวันเฮ็ดยายพลอยน่ะยายวันน่ะเฮ็ดแซ่บแซ่บเด้อนี่ถ้ายายวันเมืองอยู่เด้อเจ้าอันเฮ็ดเขาเฮ็ดบ่เป็น <laughs> ทำแกงกะทิไม่อร่อยพลอยอ่ะเป็นคนที่ทำไม่เป็นนะคะแต่ก็ยังไม่หยุดที่จะเรียนรู้ก็ฝึกไปเรื่อยๆแต่ว่ายายพลอยทำแกงกะทิอร่อยมาก ยกให้เป็น number one ซื้อผงนัวมาโคลาค่ะ โคลาอะแล้วก็มีอย่างอีกพี่น้อง พี่น้อง โอ้ย ไม่อ้วนให้มันรู้ไปค่ะ โดนัทอ่ะสตรอเบอรี่นะคะแม่นบ่สตรอเบอรี่พี่น้อง แล้วก็อันนี้ค่ะ บานา
อันนี้อันนี้อันนี้สับปะรด
อันนี้
สับปะรด
<laughs> สับปะรด <laughs> สับปะรดอ่านี่สับปะรดค่ะ
สับปะรด
อันนี้ banana cake อันนี้ของของเพิ่นเนาะค่ะ ของฝรั่งเพิ่น banana cake มีแค่นี้ค่ะทุกคนไม่ได้มีอะไรมากมายวุ่นวายภายกระเป๋ามือนี้แบบ เสียเงิน มีแต่แนวให้เสียเงิน อ่า เท่า how how much you pay ไอ้ที่ว่าแบตเตอรี่อะ how much สะ
สามพันห้าร้อยเก้าสิบ
สามพันห้าร้อยเก้าสิบแบตเตอรี่ เปลี่ยนใหม่เลยพี่น้องจบข่าว ไปเปลี่ยนอยู่อีหยังก็ company อีหยัง business อีหยัง Be Quick อ่ะ ไปเปลี่ยนอยู่ Be Quick ค่ะ อยู่ใน Big C เพิ่นนั่นแหละพี่น้องค่ะอ่าโอ้ย มีแต่แนวให้เสียเงินเนาะค่ะเนาะอันรถ มีรถก็บ่แม่นว่าอันสิดีเด้อพี่น้องค่ะ ค่าประกันรถ ค่าสุดล้อค่านั่นค่านี่สากกระเบือยันเรือรบอ่ะโอเคเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะมื้อนี้บ่มีหยังหลายดอกค่ะ พี่น้องก็สิมาอันแชร์นิดๆหน่อยๆให้พี่น้องได้ฟังกันเนาะค่ะเนาะก็อ่าตามนั้นเนาะค่ะเนาะหนึ่งวันกับพลอย ชิลๆสบายๆค่ะ ทุกคนได้บักม่วงมาพอละสะใจนะคะ คือพลอยเป็นคนที่มักกินบักม่วง แต่ว่าบ่ค่อยไม่ไม่ค่อยชอบกินแบบเปรี้ยวมากๆอ่ะชอบกินพอดีพอดีอันนี้ ยี่สิบเจ็ด บาทในเซเว่นขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามช่อง PloyJay Story แล้วก็ให้กำลังใจเราเสมอมาเนาะค่ะเนาะอ่าวันนี้พลอยก็ต้องขอตัวก่อนเด้อค่ะ เจอกันใหม่พ้อกันใหม่ อี พี หน้าเด้อแม่เด้อว่ามื้ออื่นพลอยสิพาแม่ๆไปไสเนาะค่ะเนาะไปเที่ยวตรงไหนไปมูตรงไหนเดี๋ยวพลอยจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันนะคะสำหรับ อี พี นี้พลอยกับคุณเจก็ต้องขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
<laughs> สวัสดีเด้อแม่เด้อสสวัสดีขอบคุณเด้อแม่เด้อสวัสดีจ้า